ผมขอมอบ เวทีนี้ให้พิธีกรครับ
แล้วก็ ท่านธรรมนูญขุนทองเพชรนะคะ เราจะเข้าสู่พิธีการการสมัครแรงงานระดับตำบลจังหวัดสงขลาประจำปีงบ
สงขลาท่านจุลพลพนัสอำพลที่เคารพ ในนามสงขลาประจำปีงบประมาณ 2556 ประกอบด้วยจ่าสิบตำรวจ ฤทธิ์ศรีสุวรรณอาสาสมัครปีงบประมาณ 2556 โดยได้บูรณาการ
ลกเปลี่ยนกันด้านเศรษฐกิจ สองด้านสังคมวัฒนธรรมนะครับ ท่านสามารถที่จะดูได้นะครับ ท่าน คุณยิ่งท่าน พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับอยู่กันอย่างมีความสุขผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ ปรารถนาที่จะให้ แต่ถ้าเราทำด้วยถ้อยทีถ้อยอาศัย กระทรวงแรงงานเนี่ยได้ให้ความสำคัญตามตำบลนะครับก็ถือว่าครบนะครับ เยอะแยะอยากจะทำประกอบอาชีพอะไรก็สามารถในหมู่บ้านอยู่ในตำบลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านสามารถที่จะสื่อนำข้อมูลข่าวสาร ท่านต้องหา ท่านอาสาสมัครทั้งหลายที่นั่งหน้าที่นี้หรือเราจะจบลงหรือว่าเราจะเสียเปรียบได้เปรียบ นะครับ บางคนก็มีความรู้หน่อยภาษาอังกฤษเอ่ยภาษาบาซาเอ่ยภาษา ทุกภาษาหรือว่าคนที่อยู่ในภาคแรงงาน ก็สามารถเข้างานยังไง ตรงนี้แหละ นะครับ ในอาเซียนเนี่ยมันหลั่งไหลกันมา มาเลเซียมาลงที่สามารถที่จะสนอง ความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อาสาสมัครก็แนะนำเข้ามาติดต่อที่ เนี่ยท่านมีใบรับรองแล้วว่าเราผ่านการฝึกมาแล้ว แต่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็เก่งซ่อมไปโน่นซ่อมมานี่เก่งอยู่แล้วอยู่ในตกงาน ไม่มีงานเวลานะครับอันนี้ก็หลายการประกันนะครับด้วยตัวอะไรนะครับนอกจาก GDP แล้วนอกจากความเจริญเติบโตที่เขาวัดด้วยตัวว่าความว่างงานด้วย นะครับ ถ้าว่างงานมากก็แสดงว่า